สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆ มาแนะนำให้กับนักเรียนนะคะ โดยทางโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรานะคะ ได้มีกิจกรรมดีๆ ให้นักเรียนกลับไปทำระหว่างปิดภาคเรียนค่ะ ในวันนี้ก็คือการระบายสีกระเป๋าผ้านั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูลายนะคะ บนกระเป๋าผ้ากันนะคะว่า จะมีลายอะไรบ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลวดลายน่าสนใจมากเลยใช่ไหม เมื่อเราเห็นลวดลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะว่าในถุงที่เขาให้มานั้นมีอะไรบ้าง เริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะคะ ในถุงก็จะประกอบไปด้วย ถุงผ้านั่นเองค่ะ ที่มีลวดลายสกรีนมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ วันนี้คุณครูเลือกตัวอย่างเป็น ตัวการ์ตูนนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีกระดาษสำหรับรองกันสีนะคะ ไม่ให้สีทะลุไปด้านหลังนั่นเอง และในซองก็จะมี สีนะคะ ให้กับ เราด้วยนะคะ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ ก็มีสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีดำ และสีขาวนะคะ แล้วเราก็ทำการตัดถุงเพื่อนำสี หรืออุปกรณ์ออกมาได้เลยนะคะ พร้อมทั้งเขามี แผ่นเทียบการผสมสีมาให้เราด้วยนะคะ หากว่าเราต้องการสีเพิ่มเติมจากที่เขาให้เรามานะคะ เราก็สามารถที่จะผสมสี ขึ้นมาได้อีกนะคะลูก อุปกรณ์ในที่เขาเตรียมมาให้เราก็จะมีประมาณนี้นั่นเองค่ะ แต่เรานะคะสามารถหาจานสีนะคะสำหรับแบ่งสีหรือผสมสีเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมแก้วน้ำสำหรับล้างพู่กันค่ะ และนักเรียนก็ต้องมีผ้าสำหรับเช็ดพู่กันเตรียมไว้ด้วยนะคะ ในการยกตัวอย่างวันนี้นะคะครูก็เลือกลายโพนี่นะคะ ในการสาธิตการระบายสีให้นักเรียนดู ก่อนอื่นเราก็เริ่มเทน้ำสำหรับเตรียมล้างพู่กันเลยนะคะ แล้วก็ทำการเปิดกระปุกสีเปิดให้หมดเลยนะคะ แต่เด็กเล็กอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยในการเปิดนะคะ เพื่อไม่ให้สีนั้นหกเลอะเทอะนั่นเองค่ะ สีที่เขาเตรียมให้ก็จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ ก็ประกอบด้วย สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีดำ และสีขาวค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือระบาย เราก็ต้องมาทำการเตรียมสีก่อนนะคะ นักเรียนลองสังเกตภาพของตนเองนะคะ ว่าต้องการใช้สีอะไร ถ้าหากไม่มีในสีที่เขาเตรียมมาให้ เราก็ทำการผสมเองนะคะ อาทิเช่นคุณครูต้องการสีชมพูนะคะ คุณครูก็ทำการผสมสีเลยค่ะ โดยใช้สีแดงนะคะ และก็สีขาวผสมเข้ากันค่ะ โดยนักเรียนสามารถดูตารางเทียบสี หรือการผสมสีได้จากกระดาษที่ เขามีเตรียมมาให้ได้เลยนะคะ เมื่อเตรียมสีเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มระบายกันได้เลยค่ะ คุณครูใช้พู่กันที่เขาเตรียมมาให้นะคะ แล้วก็คนสีให้เข้ากัน แล้วก็นำมาระบายนะคะ เวลาที่ระบายนักเรียนพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ระบายไปเรื่อยๆเลยค่ะ จับพู่กันให้หลวมๆมือไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะ หากตรงไหนเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ เราก็ควรใช้ปลายพู่กันนะคะ ในการระบายเพื่อไม่ให้สีนั้นออกนอกเส้นนั่นเองนะคะ ในที่นี้คุณครูจะระบายสีชมพูครึ่งเดียวก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยสีม่วงเพื่อให้เกิดการระบายไล่สีกันนะคะ แต่สำหรับเด็กเล็กนะคะ นักเรียนจะระบายสีเดียวไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าหากว่าเด็กโตนะคะ นักเรียนต้องทำการระบายไล่สีด้วยนะคะ เพื่อให้ภาพนั้นมีความสวยงามนั่นเองค่ะ และในการระบายสีนะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือ เราจะไม่ระบายใกล้ๆกับสีที่ยังไม่แห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไประบายส่วนที่ไม่ติดกับสีที่ยังไม่แห้งก่อนนะคะ คุณครูก็ทำการระบายที่ ขาของโพนี่ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยู่ใกล้กับสีที่ยังไม่แห้งนั่นเองค่ะ เพราะถ้าหากว่าเราไประบายใกล้ๆกับสีที่ยังไม่แห้งนะคะ สีก็อาจจะเกิดการผสมกันได้ แล้วก็จะทำให้ภาพของเรานั้นไม่สวยด้วยค่ะ แต่หากเป็นการระบายไล่สี เราสามารถที่จะไล่สีได้เลยนะคะ ในขณะที่ อีกสีหนึ่งยังไม่แห้งนะคะ เราสามารถที่จะระบายให้สีนั้นเกิดการผสม ระบายไล่น้ำหนักสีได้เลยค่ะ ต่อไปครูก็จะระบายสีตัวของโพนี่นะคะ ซึ่งไม่มีสีที่เขาเตรียมมาให้ครูก็ต้องทำการผสมสีเอง ในการผสมสีนี้นะคะ นักเรียนต้องดูพื้นที่ที่เราต้องการใช้สีด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ผสมให้เพียงพอสำหรับการระบายนะคะ เพื่อสีจะได้เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเรามาผสมสี รอบที่2สีในการผสมนั้นอาจจะไม่ได้สีเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้พอดีกับพื้นที่ที่เราต้องการระบายด้วยค่ะ และเมื่อระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเติมสีขาวนะคะ เพื่อให้ดูมีความหวานขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ดูมีความน่ารักขึ้น แล้วก็เป็นการเน้นเส้นให้ดูชัดเจนขึ้นด้วยนะคะ โดยการเติมสีขาวเข้าไปค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเติมพื้นหลังนะคะ ได้ตามจินตนาการของเราได้เลยนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ผลงานกระเป๋าผ้าสวยงามแบบนี้แล้วค่ะ นักเรียนอย่าลืมระบายให้สวยงาม แล้วนำมาอวดให้คุณครูได้ชมกันบ้างนะคะ โรงเรียนสุดใจวิทยาหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมระบายสีกระเป๋าผ้านี้ จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน และสามารถส่งเสริมจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนไม่มากก็น้อย ในช่วงระหว่างปิดภาคเรียนนะคะ และวันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขสนุกกับกิจกรรมนะคะ